วันนี้ก็เป็นวันเกิดพี่แฝดของพวกเราค่ะ
ของขวัญที่เบ้มอบให้พี่โซล่านั่นก็คือไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะคะ
บ๊ายบายนะคะแม่ ส่วนพี่อันดำของเราค่ะ วันนี้ขออนุญาตเป็นเสียงนางเอกนิดนึงนะคะ
แม่ได้ถามว่าหนูอยากได้อะไร อยากกินข้าวกับแม่ครับ แล้วก็อยากไปเล่นโรลเลอร์สเก็ตด้วย
วิชองเกือบตกเลยอะเมื่อกี้แม่เห็นหรือเปล่า
สถานที่แห่งแรกของพวกเราก็คือซินเซเก้ค่ะ
ยิ่งไม่ขอเรายิ่งอยากให้นะคะ เบ้ก็เลยแอบมีเซอร์ไพรส์ซองให้พี่อันดำค่ะพ่อจูยองได้มอบของขวัญให้กับพี่แฝดล่วงหน้าไปแล้วค่ะ พี่อันดำของเราก็ไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์ค่ะ อันดำของเราก็คือแอบน้อยใจนะคะ ว่าพี่โซล่าของเราได้ซองค่ะ น้อยใจแต่ไม่พูด
เจ
แม่มีซองมาให้ค่ะลูกแม่ให้หนูนะ ให้ดำเนื่องอะไรอะครับแม่ขอบคุณครับนี่ของภูภูลูก ให้ในเนื่องอะไรดำไม่ได้ทำงานเลย เนื่องวันเกิดของหนูไงลูก มามากอดหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับแม่ของก็ขอบคุณครับแม่
ดำดีใจที่สุดเลยครับแม่
อยากช็อปอะไรก็ช็อปเลยลูก แต่อย่าทำของในห้างพังนะลูกนะลูก
แม่ครับดำได้แล้วครับ เป็นกล่องดนตรีประกอบครับแม่ ประกอบเองครับแม่ ตามใจอันดำเลยลูก
แม่ครับทำไมให้ภูภูอะภูภูก็ได้ซองด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ควรแล้วมีคนเช็คเงินในซองด้วยค่ะ
พ่อเอาอะไรไหมชองซื้อให้
พี่อันดำของเราก็ได้ของขวัญแล้วนะคะ เหลือน้องอันชองของเราค่ะ อุ้ยงามแท้ชองนายไม่อยากได้ของเล่นเหรอ
ไม่อะชองอยากได้หนังสือการ์ตูนนะคะพี่อันดำเล่มนี้ดีกว่า
จัดไปเลยค่ะลูกค่ะ โอเค
โอเคครับ แม่น่ารักที่สุดเลยอะพี่อันดำมาทางนี้ดิมีของเล่นเยอะแยะเลยนะ
ไม่เอาพี่จะเก็บเงินไปซื้ออย่างอื่น
งั้นชองซื้อแค่หนังสือดีกว่าชองเก็บเงินไปซื้ออย่างอื่นเหมือนกันดีกว่า
ได้คนละชิ้นสองชิ้นแม่มืดกับผ้ามากินเข่าคือเกาค่ะ น้องอัญชองของเรา ผู้ชอบหนังสือการ์ตูนเป็นชีวิตจิตใจและใจจิต กินแล้วแล้วแลนตำขนมปังค่ะมีแต่แนวเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้องปังไป
แม่ครับ
อย่างอีกละซองเรียกภูภูสิครับ
ถ้าสมมุติว่าพวกเราอยากจะไปเล่นโรลเลอร์สเก็ตแม่จะให้ไปไหมครับ
ใช่ดำก็อยากไปครับแม่ อยากไปก็จัดไปเลยค่ะลูกขา
ใจอยากบอกลูกว่าโอ๊ยงานแม่หลายหลายลูกเอ้ย
แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะงานวันเกิดลูกขอหนึ่งวัน
เพื่อเขารักเขาเนาะ
อย่าจื้อตั้งแต่เช้าจนฮอดค่ำค่ะพี่น้องค่ะ
คือมาเมื่อยราแท้เนาะ
ถือกล้องใส่ปุ๊บยิ้มปั๊บอันชองของแม่วนแล้วเอ้ย
แม่ครับชองมาแล้ว
ดูไปดูมาอันชองก็โตมากๆเลยนะคะ ก็คือลูกข่อยยืดกว่าเก่านี่ล่ะพี่น้องคะเจ้าว่าบอซุมหมู่เจ้าเลี้ยงลูกซอยข่อยมาตั้งแต่น้อยเจ้าวางใด
ยืดขึ้นเนอเจ้าว่าบอส่วนพี่อันดำของเรานะคะ <laughs> หน้ากลมกลมค่ะพี่น้อง
นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร วันแรกพี่อันดำไม่ได้เลยนะคะ แต่วันนี้ก็ถือว่าเก่งมากๆเลยสำหรับแม่ น้องชองตัวสูงขึ้นนะทุกคน ช่วงที่รอลูกเล่นน่ะเนาะขอดื่มอะไรร้อนๆอุ่นๆหน่อยค่ะโคมไฟน่ารักมากพวงกุญแจก็น่ารัก บ้านก็น่ารักค่ะ อยากได้โคมไฟแต่ว่าโคมไฟเมิดพะนะพี่น้องค่ะ ต้องออเดอร์อย่างเดียวเลยส่วนข้างนอกก็คือฝนตก ครอบครัวตระกูลอันค่ะ อันยัง